สวัสดีครับนพพร ชาแนลมาแล้วครับกรีดเลือดออกมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ้อยต้อยอ้อยต้อยครับผม สวัสดีช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นวันสิ้นเดือนแล้วมื้ออื่นกับเป็นเดือนใหม่เดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนะครับกะกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับ เอฟ ซี ของบอสโจยมนิน เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงรัตนาพรและศิลปินสู้ผู้สู่คนครับ นะครับกระเอ่อมื้อนี้นะครับกะมีข่าวอัปเดตนะครับ อ่าของวงการหมอลองหมอลำคือเก่าล่ะครับ อ่า ก็มาเล่าเรื่องในช่องของนพพร ชาแนลก็เป็นสไตล์ของนพพร ชาแนลนะครับเนาะ นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับครับมื้อนี้เข้าไปเห็น Facebook ของน้องเชอรี่ นะครับ ปิยธิดา น้ำวงศาที่เป็น หลานบอสโจที่เมื่อวานนี้ครับได้ไปร่วมรายการ หมอลำไอดอลทีมสีแดงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่นะครับออยู่ในทีมสีแดงและผ่านเข้ารอบนะครับอ่ะเป็นบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันครับผม อ่าคลิปที่บอสโจเพิ่น มายืนยันกับทางแฟนคลับว่าบ่ได้มีเส้นมีสายในการซอยหลานสาวเฮ็ดให้หลานสาวนั้นได้เข้ารอบแต่ว่าหลานสาวเข้ารอบโดย นะครับผลคะแนนโหวต Popular Vote นะครับซึ่ง ได้คะแนน Popular Vote จาก user ต่างๆนะครับหมายถึงว่าคนที่ซื้อบัตรเข้าไปกลุ่มปิดเนี่ยครับหนึ่งบัตรมีหนึ่งคะแนนในการติ๊กลงคะแนนคือเลือกตั้งนี่แหละครับให้กับ ตัวผู้เข้าประกวดก็คือทุกคนก็ลงให้น้องเชอรี่หลายกว่าหมู่ก็เลยผ่านรอบ อ่าเป็นรางวัล Popular Vote เข้าไป นะครับ ผ่านโดยอัตโนมัติโดยบ่ได้ให้กรรมการเป็นคนตัดสินใจ กะเฮ็ดให้บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง สบายใจหน่อยนึงว่าบ่ได้ใช้เส้นใช้สายให้หลานสาวเนาะครับเนาะอ่ะไปเบิ่งคลิปจักหน่อยครับ
นี่เจ็ดคนเข้ารอบนะครับ อันนี้เข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับพ่อโจกับอุ๋งอิ๋ง ไม่ได้กาคะแนนให้เลย ไม่ได้ลงคะแนนให้ เพราะว่าเข้ารอบจากการโหวต อ่า ใช้เส้นหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช้เส้นเนาะ
บอจ้า
ไม่ได้ไปเซ็นเอาโจเนาะเพราะเอาโจไม่ได้โหวตให้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือจาก เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่มปิด
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็น เชอรี่ได้คะแนนเยอะกว่าเดิม ส่งกำลังใจให้น้องๆลูกๆทุกคนนะครับ เก่งกันทุกคนเลยนะครับ คนที่ตกรอบก็ไม่ต้องเสียใจนะครับลูกๆครับ ว่าทุกคนเก่งแล้วก็มีของกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับนี่ เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงครับ ครับพี่ฮอตครับโอ้พี่ฮอต พี่เจ้าผู้เสียงดีๆ
บอลครับ
ครับ
เต็มที่ครับผม
ครับ
เพื่อทีมสีแดงครับต้องได้แชมป์
แท็กซี่ต้องไปเอาหนวดออก
ครับ
เพื่อไอ้เราหนวดลงอีก เออมันเยอะไปเอาหนวดลงอีกให้มันเป็นบางๆมันหนามันหนาให้เป็นข้อเป็นเป็นเข้าอ่ะข้อเป็นข้อเป็นดำๆอย่างนี้มันจะดี นะครับ อ่า ลงมาเลยลงเลยทุกคนเลย
ครับเป็นยังไงครับยืนยันแล้วครับว่าหลานสาวนะน้องเชอรี่บ่ได้ ใส่เส้นใส่สายของบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะในการเข้ารอบในครั้งนี้เป็นรางวัล Popular Vote จาก ผู้ที่เข้ารับชมไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำไอดอลในเมื่อวานนี้นะครับในทีมสีแดงนะครับกะให้คะแนนน้องก็ผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะ Facebook ของน้องนะครับได้มีการโพสต์ ขอบคุณนะครับต่างๆอ่ะ Facebook ส่วนตัวนะครับของน้องเชอรี่ก็ได้โพสต์ว่า มีข้อความว่าอย่างซี่ครับ หนูผ่านรอบอ่าโทษทีครับหนูผ่านเข้ารอบเจ็ดคนแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอ ขอบคุณรายการหมอลำไอดอล ที่ให้หนูมาได้แสดงความสามารถ แล้วก็ขอบคุณแรงสนับสนุน จากพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ช่วยโหวตให้หนูผ่านเข้ารอบมา ขอบคุณพ่อที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณพี่เกลพี่ๆน่ารักมาก และขอบคุณ และขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามทีมบอสโจด้วยนะคะแล้วก็รูปหัวใจสีแดง นะครับ กะเป็นข้อความที่น้องมาขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ครับเน้นนะน้องเน้นว่าขอบคุณ แรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ช่วยโหวตให้หนูได้ผ่านเข้ารอบนะครับกะ ปฏิเสธบ่ได้ครับว่าเมื่อวานเนี่ยในกลุ่ม อ ของทีมสีแดงเนี่ยมีประมาณอยู่แปดร้อย user ครับเกือบเก้าร้อยครับ ผมก็หนึ่งในนั้นที่เป็น user ที่เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดนะครับเมื่อวานนี้ กะส่วนหลายก็เป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นบอสโจครับที่เข้ามาเบิ่งครับ และ คิดว่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจกะต้องโหวตให้น้องเชอรี่อยู่แล้วเพราะบางคนก็รู้ว่าน้องเชอรี่ก็เป็นญาติของบอสโจนะครับ แล้วสีหน้าแววตาขณะที่ถึงคิวน้องเชอรี่ได้เฮ็ด ได้ทำการประกวดร้องเพลงครับได้โชว์เพลง อ่านักมากับบทเพลงสาวนักเรียนอยากอายฮักบ่สาวนักเรียนม.ปลายอยากอายฮักนะครับขณะที่น้องเชอรี่ร้องกับน้องอุ๋งอิ๋งกะได้นั่งอยู่กับบอสโจนะครับเกาะข้างเวทีเลยก็ให้กำลังใจนะครับเป็นการมองออกไปยิ้มมองแล้วก็ยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจกับพี่สาวว่าอ่าฉันให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ทำเต็มที่นะนะครับเป็นภาพที่ดูแล้วก็อบอุ่นครับอบอุ่นถึงจะบ่แม่นสายเลือดแต่กะมันบ่งบอกได้ถึงแววตาบ่งบอกได้ถึงความรู้สึกเนาะครับเนาะนะครับกะกะแบบมีความสุขอะครับเมื่อวานนี้เป็นภาพบรรยากาศของความอบอุ่นของครอบครัวเนาะครอบครัวนามวงศานะครับมีพ่อมีอาโจมีน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีพี่เชอรี่ครับที่ร่วมรายการนำกันนะครับกะสุดยอดครับผ่านเข้าไปแล้วนะครับเจ็ดคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือน้องเชอรี่ครับกะน้องก็ได้มาโพสต์ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับกะรุ่นรอบต่อไปนะครับว่าน้องเชอรี่สิได้นะครับชนะบอหรือจังใดก็รอติดตามนะครับเพราะว่านี่ก็มีการอัดรายการจนถึงสองทุ่มเลยทีเดียวนะครับอัดรายการถึงสองทุ่มนะครับเนื่องจากเป็นรายการที่อัดไว้เป็นเทปทำเป็นเทปไว้แล้วก็เพื่อออกอากาศอีกอ่าละเขาบ่ฮู้เนาะว่าสิออกอากาศอีกมื้อใดแต่ว่าเป็นการอัดเทปครับบ่ได้ถ่ายทอดสดนะครับกะก็ต้องรอลุ้นครับว่าน้องเชอรี่จะเข้ารอบไหมนะครับอ่าหรือสิเป็นผู้ใดก็รอติดตามครับทีมสีแดงพ่อโจอุ๋งอิ๋งในรายการหมอลำไอดอลนะครับผมนะครับนะครับมื้อนี้กะน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็ยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับน่าจะมีงานต่อนะครับผมเดาว่าผิดกะถ้าได้ยินข่าวก็น่าจะมีการไลฟ์สดนะครับไปร่วมรายการไลฟ์สดกับแม่เฟิร์นนะครับกังนำคลินิกนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครพุ่นละครับผมนะครับจังใดกะเป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆคนนะครับบ่ว่าเป็นพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับถึงจะได้พักวงแล้วแต่งานก็เข้ามารัวๆเลยทีเดียวนะครับอ่าเข้ามารัวๆเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีการอ่าถ่ายพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยเร็วๆนี้หรือว่ารวมไปถึง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับนะครับโอ้บ่ธรรมดาครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่ธรรมดากับพ่อโจนะครับงานเข้ารัวๆนะครับนะครับสำหรับนพพร ชาแนลก็เอาข่าวๆนะครับอัปเดตนะครับสรุปก็คือว่ามื้อนี้นะครับน้องเชอรี่มาโพสต์ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งนะครับที่ร่วมโหวตให้น้องเชอรี่มีคะแนน Popular Vote สูงที่สุดในทีมและสามารถผ่านเข้ารอบไปในครั้งนี้โดยอัตโนมัติเลยโดยไม่ต้องมีกรรมการมาคอมเมนต์หรือว่าตัดสินแข่งกับใครเป็นการเข้าโดย เรียบร้อยอัตโนมัติไปเลยนะครับ โอเคครับนพพร ชาแนลกะเอาข่าวๆมาไว้เว้าไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับหมอลองหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังอีกทีนึงครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันครับ อ่านสู่คอมเมนต์ตอบสู่คอมเมนต์ครับผมสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ